บทเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรื่องคำพ้องเสียง สอนโดย คุณครูสาธิต มั่นแถว ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านบึงหล่ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง เสนอ เรื่องคำพ้องเสียง ไปดูความหมายของคำพ้องเสียงกันเลยครับ ความหมายคำพ้องเสียง คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่การเขียนและความหมายต่างกันนะครับเด็กๆ ให้นักเรียน ลองดูประโยคต่อไปนี้ แล้วสังเกตว่าใน ประโยค มีอะไรที่เหมือนกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ประโยคที่หนึ่งนะครับ แม่ค้าขายขนมมีความคิดสร้างสรรค์ทำขนมมีสีสันสวยงามไปขายในหมู่บ้านจัดสรร จากประโยคนักเรียนสังเกตอะไรได้บ้างนะครับ ประโยคที่สอง บ้านของฉันทำด้วยไม้กระดาน ซึ่งอยู่ในท้องถิ่นกันดารจึงต้องใช้น้ำบาดาล นักเรียนหาคำที่ออกเสียงเหมือนกันเจอหรือยังครับ ถ้าเจอแล้วไปต่อเลยนะครับ ประโยคที่สาม ตอนเย็นวันศุกร์ คุณแม่กินทุเรียนสุก ยังมีความสุข ไปต่อประโยคต่อไปนะครับ ประโยคที่สี่ คุณตาขับรถกระบะ ไปซื้อสับปะรด ที่มีรสชาติหวานฉ่ำ ไปต่อประโยคต่อไปนะครับ ประโยคที่ห้า วันนี้อากาศดีมาก เป็นโอกาสที่จะได้ออกไปปลูกผักกาด ประโยคที่หก ประธานของงานหาทุนปลูกป่ากำลังรับประทานอาหารอยู่ริมลำธาร ต่อไปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าประโยค เมื่อสักครู่นี้ มีอะไรที่เหมือนกันบ้างคำพ้องเสียงประโยคที่หนึ่ง แม่ค้าขายขนมมีความคิดสร้างสรรค์ทำขนมมีสีสันสวยงาม ไปขายในหมู่บ้านจัดสรร สิ่งที่เหมือนกันคือ สร้างสรรค์ สีสัน และจัดสรร ออกเสียงคำว่า สรร เหมือนกันนะครับคำพ้องเสียงประโยคที่สอง บ้านของฉันทำด้วยไม้กระดาน ซึ่งอยู่ในท้องถิ่นกันดารจึงต้องใช้น้ำบาดาล สิ่งที่เหมือนกัน คือ กระดาน กันดาร และบาดาล ออกเสียงคำว่า ดานเหมือนกัน ประโยคที่สาม ตอนเย็นวันศุกร์ คุณแม่กินทุเรียนสุก ยังมีความสุข สิ่งที่เหมือนกันคือ วันศุกร์ ทุเรียนสุก และความสุข ออกเสียงคำว่าสุข เหมือนกัน ประโยคที่ สี่ คุณตาขับรถกระบะไปซื้อสับปะรดที่มีรสชาติหวานฉ่ำ สิ่งที่เหมือนกันคือ รถกระบะ สับปะรด และรสชาติ ออกเสียงคำว่ารถเหมือนกัน ประโยคที่ห้า วันนี้อากาศดีมาก เป็นโอกาสที่จะได้ออกไปปลูกผักกาด สิ่งที่เหมือนกันคือ อากาศ โอกาส และผักกาด ออกเสียงคำว่า กาดเหมือนกัน ประโยคที่หก ประธานหมู่บ้านหาทุนปลูกป่า กำลังรับประทานอาหารอยู่ริมลำธาร สิ่งที่เหมือนกันคือ ประธาน ประธานและ ลำธาร ออกเสียงคำว่า ทานเหมือนกัน คำที่นักเรียนเห็นในประโยคนั้น เราเรียกว่าคำพ้องเสียงนะครับ ต่อไปนักเรียนมาดู ตัวอย่างคำและความหมายของคำพ้องเสียงกันนะครับ คำและความหมายของคำพ้องเสียงกันนะครับ เช่นคำว่า คำแรกคำว่าย่า ย่าหมายถึงแม่ของพ่อ คำที่สองคำว่าย่า ย่าหมายถึงเป็นพืชชื่อไม้ล้มลุกหลายชนิด สองคำนี้ออกเสียงเหมือนกันและความหมายต่างกันนะครับ คำต่อไปครับ คำแรก คำว่ารบ รบหมายถึงแสดงอาการนับถือ และคำที่สองรบ รบหมายถึง สู้ สองคำนี้ออกเสียงว่ารบเหมือนกัน ตัวอย่างต่อไปนะครับ คำว่าโชค โชคหมายถึงสิ่งที่นำผลมาให้โดยไม่คาดหมาย คำที่สอง โชค หมายถึงมากจนไหลอาบไปทั่ว ตัวอย่างต่อไปครับ คำและความหมายของคำพ้องเสียง คำว่าโจทก์ โจทก์หมายถึงบุคคลผู้ฟ้องคดีต่อศาลผู้กล่าวหา คำต่อไป โจทก์ โจทก์หมายถึงคำถามในวิชาคณิตศาสตร์ และคำที่สามโจทก์โจทก์หมายถึงพูดกันเซ็งแซ่เล่าลือกันอื้ออึง สามคำนี้ออกเสียงเหมือนกัน คือคำว่าโจทก์ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ คำและความหมายของคำพ้องเสียง คำว่าสุข สุขหมายถึงพ้นจากห่ามเปลี่ยนสภาพจากดิบ สุขคำที่สองคือสุขหมายถึง ความสบายกายสบายใจ และสุข สุขหมายถึงชื่อวันที่หกของสัปดาห์ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับคำและความหมายของคำพ้องเสียง รถ รถหมายถึงเทราสาดฉีดหรือโปรยน้ำ รถ รถหมายถึงสิ่งที่รู้ได้ด้วยลิ้น และรถ รถหมายถึงยานที่มีล้อสำหรับเคลื่อนไป ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของคำพ้องเสียงนะครับ ข้อสังเกตคำพ้องเสียง การที่จะอ่านคำพ้องได้ถูกต้องและกำหนดความหมายเฉพาะได้แน่นอนจำต้องอาศัยคำห้อมล้อมที่เรียกว่าบริบทคือคำที่อยู่ข้างหน้า และข้างหลังคำที่เราต้องการทราบความหมายนะครับ สรุปคำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่การเขียนและความหมายต่างกันนะครับ ขอบคุณครับ